สวัสดีครับพี่น้องชาวกีตาร์วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะ มาทำกีตาร์กันนะครับ วันนี้เราจะเหลาคอกีตาร์นะครับให้มันได้สัดส่วนที่สวยงามนะครับ ก็ใส่กระดาษทรายตัวนี้ใส่เบอร์ สี่เอเบอร์ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดใบ กัดไม้นะครับใส่กับลูกหมูนะครับ ตัวนี้แบบต่างๆนะครับแบบแบนนะครับแล้วก็แบบโค้งๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ใช้สว่านร่วมด้วยนะครับ สว่าน นี่นะครับ เราก็จะต้องรู้สัดส่วนของคอกีตาร์ก่อนนะครับว่า ส่วนนี้นะครับ เฟสศูนย์นะครับ จะกว้างที่ สี่สิบสามมิลลิเมตรนะครับ ความหนารวม fingerboard ด้วย ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสามมิลลิเมตรนะครับ เฟสศูนย์นะครับเฟสศูนย์ถึงเฟสที่สิบนะครับ จะมีความหนารวม fingerboard อยู่ที่ ยี่สิบสามมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ค่อยๆ slope ไปนะครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับ เปิดแล้วค่อย slope ขึ้นมานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับ สองจุดห้า คูณ สองจุดห้า ด้านนี้นะครับ แล้วก็ หัวนะครับความหนารวม headplate นะครับจะอยู่ที่ สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ส่วนทรงไหนก็ ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ตอนนี้เราจะ ปรับแต่งคอตรงนี้ก่อนนะครับ ความหนาของ fingerboard อยู่ที่ประมาณ ห้ามิลลิเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เผื่อไว้นะครับเผื่อไว้ก่อนนะครับ เผื่อไว้เวลาขัดแต่งสักสองมิลลิเมตรนะครับ ก็ ยี่สิบสามลบห้าเหลือสิบแปดนะครับสิบแปดเราก็จะทำไว้ที่ ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับความหนานะครับ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับประมาณนี้ครับ ทำเผื่อไว้ก่อนนะครับ เผื่อไว้ปรับแต่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อุปกรณ์ ป้องกันนะครับ เวอร์เนียนะครับจำเป็นนะครับ ต้องใช้ตลอดเวลานะครับ โอ้ ตอนนี้มาที่ยี่สิบสองมิลแล้วนะครับเกือบได้แล้วนะครับ แล้วก็พักไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าใบนี้มันเป็นใบหยาบนะครับ ถ้าเกิดใช้ต่อเนื่องไปอีกมันอาจจะ ขนาดมันอาจจะเพี้ยนไปเยอะนะครับ ก็มาเช็คดูนะครับ เฟสศูนย์เออเฟสที่สิบอยู่ตรงไหนนะครับ ก็แผ่นเพจร่วมนะครับ ตัวนี้ รอยต่ออยู่ที่ เฟสที่สิบสี่นะครับ สิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ดสิบนะครับสิบอยู่ตรงนี้นะครับ mark ไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเหลือ ประมาณยี่สิบสองมิลก่อนนะครับ ทำให้ตัวนี้เหลือยี่สิบสองมิลก่อนนะครับ พอเราใส่ fingerboard แล้วเราค่อยปรับอีกทีนะครับ นะครับ เห็นแล้วนะครับว่า ส่วนนี้เป็นส่วนที่ต้องเอาออกนะครับ เพื่อลดระยะเวลานี้ผมจะเลื่อยออกเลยนะครับ ตัวนี้ครับ ตรงนี้ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากนะครับ ห้ามให้ชิ้นงานพลิกนะครับ ขณะที่เลื่อยนะครับ ไม่งั้นใบเลื่อยจะหักนะครับ ก็ประหยัดเวลาไปได้เยอะนะครับ ขัดต่อนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ขนาดอยู่ที่ ความหนาอยู่ที่ยี่สิบห้านะครับ โอ้โห ยี่สิบสองนะครับ ถือว่าเริ่มมีความ อันตรายแล้วนะครับ ทำต่อไม่ควรที่จะใช้ ใบกัดที่หยาบๆทำงานต่อนะครับ ควรใช้ ใบกัดใบขัดที่มีความละเอียดกว่านะครับ แต่ว่าตอนนี้เราจะทำตรง ส่วนโค้งตรงนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้มันมีความโค้งนะครับ มีมิติความโค้งนะครับ เราต้องใช้ใบโค้งนะครับ จะทำงานง่ายกว่านะครับ เปลี่ยนใบนะครับ วิธีการเปลี่ยนใบก็กดตัวนี้นะครับ ชึบ ก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็อย่าลืมถอดปลั๊กด้วยนะครับ ส่วนการปรับแต่งนะครับ ข้อควรระวังนะครับ ก็คือ ที่เราต้องพิจารณาตลอดการทำงานนะครับ ก็คือ ความ balance ของทั้งสองฝั่งนะครับ ถ้าฝั่งนี้โค้ง เท่ากับหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็ต้องโค้งเท่ากับหนึ่งด้วยครับ คือทั้งสองฝั่งจะต้องเท่ากันนะครับ ก็ทำบ่อยๆเดี๋ยวก็เท่ากันเองนะครับ นี่ครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ลืม ก็ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับตัวนี้ ก็เริ่มที่จะมีความสวยปรากฏขึ้นมานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับสว่านเนี่ยนะครับเราจะใช้ตกแต่งตัวนี้นะครับส่วนโค้งบริเวณนี้นะครับ ก็ จะเริ่ม slope ขึ้นไปตั้งแต่ fret ที่ fret ที่สิบนะครับสิบ fret ที่สิบอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โห ยังไม่พอนะครับเราจะต้องเอา บริเวณนี้ออกไปนะครับ ครับผมก็เกือบได้แล้วนะครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับก็คือ ระวัง ใบกัดนี่นะครับไปโดน body นะครับไปโดน body กีตาร์นะครับ เดี๋ยวมันจะเสียหายนะครับ แล้วก็ เครื่องมือนะครับ ระวังไปโดนมือนะครับ อาจจะเกิดการบาดเจ็บได้ สำหรับตัวนี้ขั้นตอนต่อไปก็ ซ้อร่องนะครับวาง truss rod นะครับ วาง truss rod เสร็จแล้วก็ติด fingerboard เลยนะครับ แล้วก็จะเหลาคออย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากที่รับชมนะครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ